โอเค นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน รันจากเพจ DX DayTrade นะคะ ก็คือคลิปนี้เนี่ยรันตั้งใจที่จะมา recap นะคะ ตัวของแผนทองคำที่ได้ให้ไปในห้อง Telegram เมื่อเช้านี้นะคะ แผนนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวของชุดนี้นะคะนี่นะที่ให้ไปนะคะ แล้วก็ TP ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเป็นตัวของชุดนี้นะคะ ที่รันได้ให้เข้าเทรดไปนี่เห็นไหมโซนยังอยู่อยู่เลยนะ อ่ะนะคะ ทีนี้นะคะ รันมีมุมมองยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาแชร์กันนะคะ ขออนุญาตตัดกราฟสักนิดหนึ่งนะคะ ตามที่รันได้เคยแจ้งทุกคนให้ทราบเลยว่า ราคาเนี่ยนะคะ พอมันเบรกตัวของ Swing High Swing Low ไปแล้วนะคะ มันมีโอกาสที่จะกลับมา retest นะคะ ไม่เป็นตัวของ FVG นะคะ ก็เป็นตัวของ Order Block นะคะ ซึ่ง นะคะ เราเนี่ยได้ชุดนี้เป็น Order Block อ่ะ ได้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตามโครงสร้างเนี่ย ราคาเนี่ย มีการ break of structure นะคะ หรือว่าทำตัวเป็น bullish ต่อเนื่องนะคะ ขึ้นมานะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆปุ๊บ นะคะ ตรงนี้แล้วก็ขึ้นอีก นะคะ ราคาเนี่ย ชุดนี้เราจะไม่ take action ใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราใช้ตัวของ โครงสร้างแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะมองชุดแรกเนี่ยเป็นตัวของ liquidity ที่จะต้องเคลียร์แน่นอนนะคะ เพราะว่า มันเป็นสวิงแรกนะคะ มันเป็น swing low แรกที่ส่งมาทำ high ในเทรนขาขึ้นนะ มันมีโอกาสที่จะโดนเคลียร์แบบแน่นอนนะคะ ประมาณ 70-80%เลยนะคะ เพราะว่าคนก็จะตาม follow buy ตามสวิงมาถูกไหมอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นชุดแรกเนี่ยจะไม่ take action ใดๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มานะคะ หาจุดที่2นะคะ ซึ่งมีโซนล่าสุดคือบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้ปุ๊บนะคะ แล้วก็มีชุดถัดมาคือบริเวณนี้นะคะ โซนนี้สนใจไหมก็สนใจนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันถูกชุดนี้ใช้ไปแล้วเห็นปะ ทีนี้นะคะรันก็เลยโอเคให้ตัวของ โซนไว้นะคะ โซนไว้ปุ๊บนะคะ แล้วก็ได้ มองเป้าไว้ว่าจะเก็บ TP ที่ตัวของเนื้อเทียนนะคะหรือว่าจะเก็บ TP ที่สวิงของ M1 ก่อนก็ได้เป็น TP1 อะไรเงี้ยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะก็คือถ้าใครไม่ได้แบบ ไม่ได้ confirm อะไรมากเนี่ยก็คือเข้าตามโซนออกตามโซนเนาะแต่ว่าถ้าใครที่เน้น confirm เนี่ยรันได้ทำคลิป confirm ไว้ให้แล้วด้วยนะ เป็นท่าของ Gen A Setup นะคะ ไปดูกันได้นะในช่องนะคะ เป็นท่าของ Gen A Setup นะคะ มันเกิด Gen A ก่อนแล้วมันถึงค่อย sweep CHoCH Gen A ไปได้นะคะ เนี่ยมันเกิด Gen A ก่อนนะคะ ปุ๊บแล้วมันถึงค่อย sweep CHoCH ไปได้นะคะ แล้วรันก็ retest entry นะคะ โดยเนี่ยแหละ TP1 อาจจะเป็นแถวก่อน order block แถวนี้นะคะ และ TP2 ก็คือตัวของเนื้อเทียนของ M15 นั่นเองนะคะ พอดีปกติแล้วเนี่ยนะคะรันจะ TP High เดิมเลยก็คือตามโครงสร้างนะคะ แต่ว่า High ของ M15 วันนี้ที่เราได้ดูกันไปเมื่อกี้ มันเหมือนเป็น rejection ค่อนข้างเยอะนะคะ รันก็เลยเอา TP safe safe ก่อนนะคะ ประมาณ 6R นะคะ ประมาณ 6R ณบริเวณ แถวนี้นะคะณบริเวณแถวนี้นะคะ ก็ถือว่า จบกันไปสวยๆนะ ตั้งแต่ยังไม่ครึ่งวันเลยนะคะ ตั้งแต่ยังไม่ครึ่งวันเลยสำหรับตัวของแผนเทรดในห้อง Telegram นะคะ ถ้าใครสนใจอยากเข้าห้อง Telegram นะคะ ก็สามารถที่จะ inbox มาได้นะคะ บอกเลยว่าฝากไม่เยอะนะคะ ฝากน้อยนะคะ เพียงแค่ 50 เหรียญเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้นะคะ คอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวรันเนี่ยแหละจะไปตอบนะคะ ทุกคน โอเคนะคะ คลิปนี้รันไม่แน่ใจว่ามันเห็นใน playlist ไหมนะคะ แต่ว่า playlist เนี่ยก็คือจะเป็น playlist ของตัว100คลิปปั้นเทรดเดอร์นะคะ ปีนี้รันจะต้องทำให้ทุกคนอยู่รอดในตลาดให้ได้อย่างน้อย 50 คนนะคะ ก็เลยตั้งใจว่าจะทำตัวของคลิปวิดีโอในการแชร์ความรู้recap แผนนะคะ ปีนี้ขั้นต่ำ100 คลิปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครมีคำถามหรือข้อสงสัยก็ทักมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะ เพื่อประโยชน์ของตัวทุกคนเองนะคะ ทักมาได้เลย โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณค่ะ